Castrol power one Racing ก็ เป็นน้ำมันเครื่องที่ สุดยอดแล้วครับตอนนี้ครับ ก็ลองดูนะฮะ มีกล่องมาด้วย เออ โอ้ย
น้ำมันเกรดพรีเมียมครับ
castrol
แต่สปอนเซอร์ยังไม่จ่าย
สปอนเซอร์โอนตังเข้าบัญชีเลยนะครับ
อุปกรณ์เขาขึ้นมาถามจะ เมียนบ่
เติมน้ำมันกัด
เขย่าก่อนดื่ม
เขย่าครับเพื่อ ควรเขย่าก่อนดื่มนะครับ ดูสีน้ำมันครับดูเนื้อ
น้ำมันพืชเจ้า
รับรองจะติดใจ เอาจนหมดครับใช้ให้คุ้มของแพง
ว่ามันเหรียญบุกใจเรา
เออ ผ่านครับ